วิธีขึ้นสายอย่างง่ายๆเบื้องต้นนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีสายสำหรับยิงแล้วก็ ธนูนะครับ เราเอาเส้นสีสายจะเห็นชัดจะเห็นว่าตรงหัวที่ตรงหัวหรือตรงท้ายก็ตามมันจะมีอยู่สองร่องนะครับ ร่องในสำหรับใช้เชือกที่ใช้เชือกยิงจริง ร่องนอกเนี่ยเราจะเอาสายสีขาวมาสวมเข้าทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ เป็นร่องนอกนะครับ เห็นไหมเนี่ยร่องนอก ร่องนอกเนี่ยสวมไว้ แล้วก็อยู่จุดกึ่งกลางแล้วก็ใช้เท้าซ้ายเราเหยียบเข้าฮะ หันทางที่จะใส่ไปทางขวา เอาเท้าเหยียบตรงกลางนะครับ ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมา ใช้มือจีบหน่อยแล้วลูดสายตรงนี้เข้าร่องนะครับ เข้าร่องใน แล้วก็เสร็จแล้ว เราก็ปลดสาย ออกใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็ ใส่กระเป๋าไว้แล้วก็พร้อมที่จะยิงได้แล้วครับ เป็นวิธีถอดสายนะครับ ใช้เชือกสีขาวเนี่ย สวมตรงหัว ร่องนอกนะครับร่องนอก ข้างล่างก็เอามาสวมเข้าร่องนอกเหมือนกัน ใช้มือซ้ายกำธนูแล้วก็ใช้เท้าเหยียบครับ เท้าเหยียบแล้วดึงขึ้นมา เชือกที่ใช้ยิงมันจะหย่อนลงมาแล้วก็เราก็ปลดสายเท่านั้นเองครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้นะครับ แค่นั้นเองครับ